พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.นะคะแถลงถึงการรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะว่าขณะนี้กำลังเร่งการระบายน้ำพื้นที่รอบนอกกรุงเทพมหานครลงสู่ทะเลทั้งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานนทบุรีปทุมธานีและฉะเชิงเทราซึ่งการแบ่งก็มีการแบ่งการระบายน้ำนะคะออกเป็นสามทางค่ะก็คือทางตะวันออกระบายน้ำผ่านคลองและพีพัฒน์ทางตอนกลางระบายน้ำผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาและทางตะวันตกระบายน้ำผ่านแม่น้ำท่าจีนโดยขณะนี้นะคะสามารถระบายได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันมากกว่าปริมาณน้ำที่เข้ามาในพื้นที่ซึ่งนอกจากนี้ค่ะแนวคันกั้นน้ำทั้งสามจุดของกรุงเทพมหานครยังสามารถรับมือกับระดับน้ำที่สูงขึ้นได้โดยแนวคันกั้นน้ำทวีวัฒนาที่เชื่อมต่อกับอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมจะมีการขยายฐานและเพิ่มความสูงนะคะแล้วก็ยังให้สร้างคันกั้นน้ำระยะทางสิบสี่กิโลเมตรเพิ่มเติมที่บริเวณคลองละพีพัฒน์และประตูน้ำพระอินทราชาจังหวัดปทุมธานีนั่นเองค่ะ ทางด้านของนายชลิตดำรงศักดิ์อธิบดีกรมชลประทานนะคะก็ได้มีการชี้แจงถึงสถานการณ์น้ำล่าสุดค่ะว่าในวันที่ สิบสามถึงสิบแปด ตุลาคมนี้น้ำทะเลจะขึ้นสูงสุดแล้วก็เป็นช่วงที่น้ำเหนือบาบรรจบกรมชลประทานจึงเตรียมแก้ปัญหาโดยการตัดยอดน้ำตอนบนและลดการระบายน้ำจากเขื่อนต่างๆค่ะ
จากนครสวรรค์เนี่ยก็จะมาถึงที่เขื่อนชัยนาทนะครับเราคาดการณ์ว่าจะไม่เกิน สามพันแปดร้อย แต่ข้อเท็จจริงวันนี้จากการบริหารจัดการของเราเนี่ยนะครับวันนี้อยู่แค่ สามพันหกร้อย เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้หมายความว่าไงครับหมายความว่าสถานการณ์ดีขึ้นกว่าที่เราคาดการไว้ ผมขอสรุปสั้นๆเลยนะมาถึงกรุงเทพที่เราคาดการไว้นะครับ ที่กรุงเทพเนี่ยจะมาถึงประมาณวันที่ สิบห้า สิบหกเนี่ย ระดับจะอยู่ที่ ประมาณ สองจุดสาม ถึง สองจุดสี่ เท่านั้น นะครับ สองจุดสาม ถึง สองจุดสี่ เท่านั้นแต่ขณะนี้ข้อเท็จจริงเนี่ยด้านบนน้อยกว่าที่เราคาดเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเมื่อผ่านกรุงเทพแล้วเนี่ยไม่ควรจะเกินระดับที่ว่านี้
ส่วนทางด้านของการประกาศเตือนภัยในพื้นที่ต่างๆนะคะก็ต้องได้รับการอนุมัติจากสปภ.ก่อนส่วนเอกสารที่เผยแพร่ออกไปโดยอ้างว่าเป็นเอกสารของสปภ.ที่แจ้งเตือนพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน สิบเจ็ด เขตในกรุงเทพมหานครนั้นนะคะก็ขอยืนยันว่าไม่ใช่เอกสารของทางสปภ.อย่างแน่นอนและหากว่าทางสปภ.จะออกเอกสารใดๆพลตำรวจเอกประชาจะลงนามกำกับทุกครั้งขณะที่พลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะก็ได้ระบุถึงการซ่อมแซมประตูระบายน้ำคลองบ้านพร้าวว่าจะยึดวิธีการเดียวกันนะคะกับการซ่อมแซมประตูระบายน้ำบางโฉมศรีซึ่งซ่อมแซมใกล้จะเสร็จแล้วนอกจากนี้ค่ะทหารก็ยังเตรียมเปิดพื้นที่รองรับการอพยพของประชาชนในกรณีที่ศูนย์อพยพต่างๆไม่เพียงพอ
การใช้พื้นที่ทหารเป็นศูนย์อพยพอย่าง กำหนดไว้หมดแล้วนะครับขณะนี้ยังใช้ที่เดิมอยู่ นะครับแล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดยังไม่ต้องการใช้พื้นที่ทหารในในเขตอยุธยานะครับถ้าถ้าใช้เพิ่มเติมเมื่อไหร่เราก็จัดไว้ที่ค่ายอดิศรสระบุรีนะครับ หกพัน คนเนี่ยสามารถจะเข้าไปได้ทันทีเลยสำหรับอยุธยาสำหรับ ที่นครสวรรค์นั้นน่ะได้เริ่มใช้พื้นที่ทหารที่ค่ายจีรประวัติแล้วนะครับ
ขณะที่คณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เตรียมทำหนังสือถึงสำนักราชเลขาธิการนะคะเพื่อขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเลื่อนการจัดขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคในงานพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้ากฐินไปเป็นปีหน้าเนื่องจากว่ากองทัพเรือรายงานว่าระดับน้ำและความแรงของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาน่าจะมีปัญหาต่อการจัดขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคส่วนในช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเด็กชายสุภเสกอมรฉัตรหรือว่าน้องไปค่ะบุตรชายของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมเพื่อนอีกสิบคนนะคะมาร่วมเป็นอาสาสมัครบรรจุสิ่งของช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยค่ะส่วนทางด้านของภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมทั่วประเทศนะคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็รายงานค่ะว่ามีจังหวัดที่ประสบอุทกภัย ยี่สิบหก จังหวัดประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า สองล้านสองแสนคนและและก็มีผู้เสียชีวิตนะคะ สองร้อยแปดสิบเก้า รายสูญหาย สอง คนค่ะ